อ่าฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ก็จะแนะนำนะครับ วิธีการเช่าทหารรับจ้างนะครับ ก่อนที่เราจะไปเปลี่ยน High Class นะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นวิธีการเตรียมตัวก่อนเปลี่ยน High Class นะครับ ก็ท่านที่เคยเล่นคลาสสามมาก่อนเนี่ยเขาก็จะรู้กันดีถึงวิธีนี้นะครับ แต่ว่าสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับว่ามันมีวิธีแบบนี้ด้วย นะก็คือวิธีที่ทำให้การเปลี่ยนคลาสสามเอ้ยไม่ใช่การเปลี่ยน High Class พูดผิดนะครับ ขออภัย การเปลี่ยน High Class เนี่ยเป็นไปได้ อย่างง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ โดยวิธีการให้ทหารรับจ้างเนี่ยช่วยนะครับ ในการเก็บเลเวลในช่วงแรกก็จะทำให้เราประหยัดเวลา แล้วก็ไม่ต้องใช้งบประมาณที่ เยอะอะไรมากมายนะครับ แต่ว่าเราก็ต้อง เตรียมเงินมาซื้อทหารรับจ้างก่อน โดยการที่มามุมบนซ้ายนะครับของแผนที่นะครับในเมืองพรอนเทราก็คือที่เปลี่ยน Knight นั่นเอง แต่ว่าไม่ต้องเข้าไปนะครับ มาคุยกับทหารคนนี้นะครับ เอ็น พี ซี ที่ชื่อว่า Mercenary Guild Manager นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ขายเอ้ยไม่ใช่ที่ต้องบอกว่าเช่านะครับ เพราะว่ามันมีระยะเวลาอยู่ประมาณ สามสิบ นาทีได้นะครับ ก็วิธีเช็คก็เดี๋ยวเราก็จะบอกอีกทีนึงว่ามันจะหายไปตอนไหนนะครับ ก็อันนี้จะเป็น เอ็น พี ซี ที่เอาไว้ขายพวก potion นะฮะต่างๆ เกี่ยวกับ ยาปั๊มหรือยาเร่งอะไรเงี้ยของทหารรับจ้างนั่นเองนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ เราก็จะมา เช่าทหารรับจ้างกันเลยนะครับ เดี๋ยว ที่จริงอ่ะมันจะมีรายละเอียดอยู่นะแต่ละแต่ละระดับนะครับ แต่ว่าที่เราจะเช่าเนี่ยก็คือเลเวลเก้าสิบเก้าสามารถเช่าได้ตั้งแต่ระดับที่หนึ่งถึงระดับที่เก้าเลยนะครับ แต่ว่าที่เราจะเช่าตอนนี้ก็คือจะเช่าระดับหก นะฮะเพราะว่าเหตุผลนั้นก็คือ ทหารรับจ้างระดับหกเนี่ยมันมี skill หมู่นะครับในการช่วยเรากำจัด monster ได้นะครับ แต่ว่าทหารทหารระดับอื่นมันจะเป็น skill เดี่ยว แต่เลือดมันเยอะ Attack Speed เยอะอะไรเงี้ยก็ก็แล้วแต่คนจะชอบนะครับ แต่เราจะเลือกระดับที่หกนะครับ เราก็ต้องเตรียมเงินมาจำนวน หกหมื่นเซนีนะครับ นี่มันก็จะบอกว่าเนี่ย เจ้าต้องมีเวลาเอ่อเลเวลไม่ใช่เวลา หกสิบห้า ขึ้นไปนะครับ ถึงจะจ้างระระดับหกได้นั่นเอง ค่าจ้างเป็นเงิน หกหมื่นเซนีนะครับ แล้วก็เตรียมมาพอดีแล้วนะครับ ซื้อมาปุ๊บเห็นไหมเนี่ยทหารรับจ้างดูแลเจ้าเป็นเวลา สามสิบ นาทีนะฮะ อันนี้เราจะซื้อแค่ อันเดียวพอ เพราะว่าถ้าเราซื้อเยอะเนี่ยน้ำหนักนะครับ น้ำหนักมันอันละสิบใช่ไหมน้ำหนักอันละสิบมันจะทำให้เราเปลี่ยน High Class ได้ ได้ลำบากนั่นเองก็ต้องเอาแถมเก็บเก็บเก็บคลังก็ไม่ได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ซื้อแค่อันเดียวพอนะฮะก็คือเก็บที่ช่วงแรกก็พอแล้วนะครับอ่ะโอเค เราซื้อทหารรับจ้างไปแล้วเดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยน High Class กันนะฮะโดยการที่เดินทางไปเปลี่ยนนะฮะแต่เราเนี่ยมีตัววาร์ปไว้อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่เป็นปัญหาอะไรเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่านะครับ ไปเมืองจูโน่นะครับ ไปเปลี่ยน High Class นะครับ ต้องเตรียมเงินให้พอด้วยนะ เพราะว่ามันจะหักเราจน มันจะหักเราจนเหลือศูนย์เอ้ยไม่ที่จริงเคยเคยมาเปลี่ยนแล้วนะ คือเตรียมเงินมาเยอะเกินก็ได้นะครับ มันก็แต่เวลามันหักมันหักเฉพาะจำนวนที่มันจะหักนะก็คือหนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่นห้าพันเซนีนะครับ แต่ว่า เงินมันเหลือเนี่ย เอ็น พี ซี Valkyrie มันจะไม่ยอมให้เราเปลี่ยนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเตรียมมาพอดีจนเหลือ ศูนย์ทั้งน้ำหนักทั้งเงินเลยนะครับ แต่ว่าวิธีแต่น้ำหนักตอนนี้เราจะเห็นได้ว่าเรายังไม่ได้เคลียร์ใช่ไหมไม่ได้เคลียร์น้ำหนักจนเหลือศูนย์แต่ว่าเดี๋ยวเรากดไอเทมพวกนี้เข้าไปเดี๋ยวมันก็จะ ก็จะเหลือศูนย์พอดีนะครับ อันนี้คือการเตรียมตัวนะครับ อย่างที่บอกนะครับ คนที่เขาเล่นคลาสสามมาก่อนเขาก็จะรู้วิธีนี้ดีเพราะว่ามันประหยัดเวลามาก แต่ถ้าสำหรับคนที่เพิ่งที่จะ เล่นนะครับเพิ่งจะเคยเล่นแพทแบบเนี้ยก็จะไม่ค่อยก็จะไม่รู้วิธีนี้นะครับ อันนี้เราก็เลยเอามาแนะนำนะครับ โอเค เราจะไม่ตัดคลิปนะ เราขี้เกียจนะ <laughs> เออก็ เดี๋ยว เนี่ยก่อนเปลี่ยนนะฮะเดี๋ยวก่อนคุยเราก็จะกดทหารรับจ้างออกมา แล้วก็ กดยาเร่งให้รู้ว่ามันสามสิบนาทีมันจะได้หมดนะครับ มันจะได้หมดพร้อมๆกัน กดทหารออกรับจ้างออกมาแล้วมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ให้เลือกที่สถานะนะครับคลิกขวาเลือกที่ skill จากนั้น เลือกมาไว้ตรงนี้ได้เลยนะฮะแต่เราไม่ต้องทำอะไรนะครับเปลี่ยนปกติเลยนะครับ ตอนนี้เราจะเหลือน้ำหนักศูนย์แล้วก็ เงินศูนย์เซนีนะฮะเรียบร้อยนะครับ อันนี้อัดคลิปตอน บ่ายๆนะครับ เสียงมันก็จะ มีเสียงรบกวนค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ขออภัยด้วยแล้วกัน โอเค เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็ ลงไปเปลี่ยน High Class นะครับ มาข้างล่างนี้เลย ทหารมันจะไม่ไม่หนีไปไหนนะ ถ้าเราถ้าเรายังไม่ได้ทำอะไร แต่ถ้าเราตายเนี่ย ทหารมันจะไม่อยู่กับเรานะครับ เพราะฉะนั้นอย่าอย่าให้ตายนะฮะ ถ้ามันมันก็จะช่วยเราตีไปเรื่อยๆนะ จนกว่ามันจะครบระยะเวลานะครับ สามสิบนาทีมันจะหายไป อันนี้เหมาะสำหรับคนที่ ที่จริงมันมีทหารรับจ้างหลายแบบนะ แต่ว่าอันนี้เราก็ เอาเอาของตัวเกมมาใช้นะฮะ วิธีการได้ทหารรับจ้างมันมีหลายแบบมากเลยนะฮะที่จริงเมืองอื่นก็มีนะฮะ แต่ว่าเราสะดวกที่เมืองพรอน พายอนก็มีนะทหารทหารรับจ้าง ลองไปเช่ากันดูนะครับ ถ้าเป็นเซิร์ฟอินเตอร์เนี่ยมันจะมีที่เช่าสำหรับ วี ไอ พี เลยนะฮะ เออเช่าฟรีนะตั้งแต่เลเวลหนึ่งเลยก็คือเลเวลหนึ่งก็มีทหารรับจ้างให้ใช้นะครับเออแต่อันนี้มันเป็นเซิร์ฟไทยก็ ต้องอ ใช้เซนีซื้อเอาปกตินะครับ ใช้วิธีปกติเอาแล้วกัน อ่ะมาเปลี่ยน High Class คุยกับ Valkyrie นะครับ อ่าเห็นไหมก็เปลี่ยนได้ปกตินะ แต่ว่าเราจะเหลือทหารรับจ้างนะฮะ นี่มีทหารรับจ้างเดินตามอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ ไม่มีอะไรเลยแต่ว่าเราก็ไปเก็บ job ก่อนนะฮะวิธีเก็บ job ก็อย่างว่าครับใช้ทหารรับจ้างนะฮะในการช่วย เราก็เดินไปข้างบนนะครับ หรือจะไปเรือล่มก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าใครมีตัว support นะครับ ใครมีตัว support ที่ มี warp มี เอ บี อะไรอย่างเงี้ยก็ ก็เอาไปแทงมอนแล้วก็ให้ทหารรับจ้างเนี่ยตีให้ก็ได้นะครับในช่วงแรก คุณก็จะเป็น เขาเรียกอะไรเป็น high class job ห้าสิบได้เร็วมากๆเลยอ่ะเดี๋ยวเราก็ นี่ให้มันช่วยนะครับ นี่ก็จะง่ายขึ้นนะครับ เราไม่ไม่ต้องใส่ของอะไรเลยนะฮะแต่ว่า เห็นไหมมันก็จะช่วยเราตี ก็คือเอา skill ของมันเนี่ยเอามากดใช้ได้เลยก็คือ เนี่ย double หรือกดปุ่มคีย์บอร์ดก็ได้เนี่ยเออมันก็จะใช้ skill ให้เรา หรือจะให้มันตีธรรมดานะครับ กด alternate ค้างไว้แล้วไปชี้ที่มอนนะครับ มันจะกลายเป็นแบบนี้นะฮะแล้วมันก็จะจิ้มนะครับ วิธีการบังคับก็เหมือนการเปลี่ยน ranger ที่บังคับลูกหมานั่นเองนะครับ เออ วิธีการใช้ทหารรับจ้าง เห็นไหมเนี่ย job เจ็ดแล้วเนี่ยไม่ต้องตีเองเลยไม่ได้ใส่ของไม่ได้อัพ status อะไรเลยนะครับ อ่า ก็ตีไปเรื่อยๆนะประหยัดเวลาประหยัดงบประมาณด้วย ก็คือใช้แค่ หกหมื่น เซนีเท่านั้นเอง แล้วก็ค่าเปลี่ยน high class ก็จะง่ายๆนะครับ บางทีมันก็จะเออเออนะฮะ <laughs> เวลามันเวลามันเวลามอนมันเดินแล้วมันเอ่อ แล้วมัน skill ไม่โดนมันก็จะเออไปสักพักหนึ่งเหมือนมันงงว่าเกิดอะไรขึ้นวะ <laughs> โอเคนะฮะ จะได้ไม่ไม่ยากเย็นนะฮะ เห็นไหมเป็น skill หมู่ก็คือถ้าเกิดว่ามอนมันมาเป็นหมู่มันก็ skill Branded Spear เนี่ยก็จะใช้เป็นหมู่ได้นั่นเองนะครับ ถ้าเป็นเซิร์ฟต่างประเทศเนี่ยเขาเวล job ห้าสิบกันแป๊บเดียวนะครับไม่ไม่ไม่นานเท่าไหร่ แต่ว่าอันนี้คือมัน หลาย ๆ อย่างนะฮะมันทำให้เราเวลยากขึ้น แต่ว่าไม่เป็นไรก็มีวิธีนี้ช่วยก็ถือว่าเร็วขึ้นนั่นแหละนะครับ แถมแถมหน่อยนะครับ ให้มันไปตี สามารถกด buff เอ บี ให้กับทหารรับจ้างได้ปกตินะอืม เราก็กด up skill แล้วก็ไปเปลี่ยนอาชีพนะครับ แล้วก็จะสามารถลุยต่อได้ได้เลยนะฮะเดี๋ยวเราขอวิ่ง วิ่งหาจุดนี่นี่ตรงนี้ใกล้สุดแล้วอ่ะเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนอาชีพกันเลย คลิปนี้ก็จะเรื่อยๆเลยนะครับ ยาวหน่อยนะ <laughs> โอเค ถึงที่แล้วนะครับ หลายท่านรู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะสำหรับท่านที่ยังไม่รู้ก็เราก็จะมาแนะนำนะฮะ อันนี้ก็จะอัพ Dex สัก ยี่สิบแล้วกันที่เหลืออัพ Strength อัพไปเลย แบกของได้เยอะๆหน่อย <laughs> โอเค เดี๋ยวเราก็จะไปตามนะครับ ตาม pattern ที่เราเคยเก็บเลเวลนะฮะ ก็คือไปที่ Prontera แล้วก็ไปที่มูก้านะครับ จะได้เก็บเลเวลได้เร็วๆนะฮะ แต่ใครจะไปเมืองอื่นก่อนก็ได้นะ เออ อย่างเช่นมอร็อกอย่างเงี้ย แต่ว่าเราไม่ไปเราไป Prontera เลย เดินยากเดินยาก แสงร้อยเจ็ดห้า buff ให้ปกตินะฮะ จะเดินเร็วมาก เดี๋ยวเราขอ save กันก่อนแล้วกัน อันนี้เราไปเก็บเลเวลคร่าวๆนะครับ ก็อาจจะ ช้าหน่อยไม่เป็นไร ไม่ได้ใส่ของนะ เออ เราจะไปตีตัวที่มันไม่ตีก่อนนะเพื่อความปลอดภัยแล้วก็ไม่ต้องเตรียมตัวอะไรมากนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการเปลี่ยน Hi-Class อย่างรวดเร็วนะครับ เห็นไหมมี job แล้ว ถ้าเราอยากจะตีตั๊กแตนก่อน เดี๋ยวเราไปตีตั๊กแตนก่อนก็ได้ จะได้เวล up นะครับ เวล up เวล up เร็วๆ อยู่ตั๊กแตนกันสักพักหนึ่ง ขอถ่ายรูปหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวเราจะเอาไปทำปกนะครับ <laughs> เออ ไม่ต้องใส่ของครับ ช่วงแรกก็จะประหยัดเวลาประหยัดงบประมาณได้นั่นเอง เก็บให้ถึงเราๆเลเวลแปดแล้วก็ไปมูก้านะครับ เออ มันแชร์กับมูก้าได้ มันทำให้เราไม่ต้องเสียเวลากับกับกับช่วงแรกนะครับ ในการเอ่อเปลี่ยนอาชีพ มีทหารรับจ้างแบบนี้สบายนะฮะ Hi-Class เป็นเรื่องง่ายเลย ถ้าใครมีหมวกเพิ่มเปอร์ก็เอามาใส่ก่อนได้นะฮะ เพิ่ม อี เอ็กซ์ พี นะครับ ตรงนี้เยอะ ตรงนี้เยอะ ถ้ามอนเป็นหมู่เนี่ยตรงนี้จัดการสบายเลย หรือใครจะไปถ้ำพายอนก็ได้มอนเยอะดีนะฮะ เออ แต่ก็ เราก็ไปแบบนี้แหละ pattern นะฮะ ก็คือเก็บเลเวลที่นี่แล้วก็ไปมูก้านะครับ เออ ง่ายๆเลย แต่ว่าการปั้นตัวละครช่วงแรกเนี่ย เราจะใช้ทหารรับจ้างไม่ได้นะ เพราะว่ามันไม่ยอม <coughs> ยกเว้นจะเป็นใบสการาบ้านะครับ อันนั้นต้องคือต้องหล่นการ์ดบอสมาก่อน แล้วก็ไปตีมอน มันจะมีโอกาสได้ทหารรับจ้างนะครับ ได้ทหารรับจ้างที่เป็นสการาบ้า มาฟันมอนได้เลย อันตัวนั้นเก่งนะครับ แต่ว่ายังไม่มีใครหล่นการ์ดบอสนะฮะ การ์ดบอสสการาบ้ามา เพราะฉะนั้นก็ใช้ทหารรับจ้างแบบนี้มา ก็พอละ เลเวลสักแปดนะฮะ เดี๋ยวเราอยู่สักแปด แต่ที่จริงเราไปอยู่มุกก้าเลยก็ได้นะ แต่เราขออยู่ตรงนี้ก่อนสักสักนิดนึง มันไม่นานไง ไม่นาน เราเลยก็ลืมกดคูณมาด้วยเนาะ ลืมกดคูณ อ่า อยากจะบอกว่าเวลาเราตี monster ไปเรื่อยๆเนี่ย เวลาทหารรับจ้างมันมันฆ่ามอนได้เยอะขึ้นนะฮะ มันจะมีค่า loyalty ที่เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ค่า loyalty อะไรเงี้ย แล้วก็จำนวนที่ฆ่าก็คือครึ่งหนึ่งเนี่ย มันก็จะมี status up แบบสุ่มให้ก็คือ เนี่ย เมื่อเมื่อเราฆ่ามอน ถ้าถ้าเกิดว่าทหารรับจ้างมันฆ่ามอนไปจำนวนหนึ่งแล้วเนี่ย มันจะมี status นะครับ buff มันจะ buff ของมันเองอะ่ะ เวลาเรา สมมติว่ามันฆ่าไป ห้าสิบตัวใช่ไหมมันจะสามารถ buff ตัวเองได้ status ที่มัน buff ก็จะสุ่มนะครับ เช่น buff เลือดเต็ม หรือ buff DEX buff แม่น buff AGI อะไรก็ว่ากันไปของมันมันจะ buff เองนะครับ ถ้าเราฆ่าไปหนึ่งร้อยตัวนะฮะตรงความซื่อสัตย์มันจะขึ้นนะครับ มันจะขึ้นหนึ่งนั่นเอง อันนี้เป็นเลือดเป็น status ของแต่ attack สูงมากเลยเห็นไหมคือทหารรับจ้างคือมันเก่ง แต่ถ้าเป็นระดับสูงๆอ่ะ มันก็จะเก่งกว่านี้นะครับ แต่ว่าด้วยความที่เราอยากได้ skill หมู่นะครับ เราก็จะเอาแค่ตัวนี้มามาช่วยนั่นเองอ่ะเดี๋ยวเราไปมุกก้ากันเลยเพื่อไม่ให้ มันเสียเวลานะครับ อืมขึ้นนิดเดียวเอง เห็นไหม DEX up ตลอดเลย คือมัน buff ตัวเองนะครับ ตรงนี้ใกล้สุดแล้วล่ะ อย่างที่เห็นนะครับ ไม่ได้มีใส่ของอะไรเลย มาตัวเปล่านะ ให้ทหารรับจ้างเนี่ย ช่วยตี <laughs> ดูนะเขาจะ buff ให้เราไหม ไม่ buff ด้วย โอ้โห ตรงดิ่งไปตรงนั้นเลยนะ สุดยอด อ่ะ โอเค ไม่เป็นไร อ่ะ นี่ไง นี่ เดี๋ยวดูเปอร์ด้วยว่าได้เท่าไหร่ อ๋อ อันนี้มันยังได้ไม่เยอะนะครับ อ่า ยังได้ไม่เยอะ อ่า ประมาณนี้ เดี๋ยวเลเวลแปด เดี๋ยวเราจะ มันจะได้เยอะมาก ได้ได้เต็มๆเลย ตอนนี้เอาแค่ ที่ที่มันได้ปกติก่อน คือเลเวลมันห่างจาก monster ไง เหลืออีกหนึ่งเลเวลก็จะ สามารถได้เปิดเต็มๆแล้ว นี่ อย่างที่เห็นนะครับก็ ถ้าเกิดเรา ทำเวลาได้เร็วกดคูณกดอะไรต่างๆนานานะฮะเราจะสามารถใน สามสิบ นาทีที่เราใช้ใช้ทหารรับจ้างได้เนี่ยบางทีก็ อาจจะถึงนะครับอาจจะทำเวลาถึง job ห้าสิบถ้าถ้าถ้าทำได้นะเออถ้าเซิร์ฟอินเตอร์มันทำได้ง่ายนะครับแต่เซิร์ฟนี้ก็ มอนมันไม่ชุมเท่านะครับแล้วก็ พวกยา buff EXP อะไรเงี้ยสมุด EXP สมุดคูณนะครับมันมันไม่มีแบบแบบแบบคูณสามนะครับแบบ คูณ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็เลยทำได้ยากหน่อยนะแต่ว่า แค่เอาให้มันมี status และ job ใช้ในช่วงแรกก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ อลองดูนะว่าเลเวลแปดแล้วได้เปอร์เยอะไหมเห็นไหมโอ้โหได้ห้าร้อยเห็นไหมถ้ากดคูณไปอีกก็ก็ได้เยอะนะครับ ก็จะ อัพ status อะไรก็ว่ากันไปนะอันนี้ก็ อัพไปเลย อ่ะโอเคหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับน่าจะประมาณนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่ จะนำวิธีนี้ไปใช้งานนะครับแต่ถ้าไม่ใช้ก็ไม่ไม่ไม่ว่าอะไรนะครับเราก็เอามาแนะนำเฉยๆเอาเป็นว่าขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับขอบคุณที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วกันโอเคขอบคุณมากๆงั้นได้เวลานะฮะไปแล้วนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย